เฮ้ยน้อง จะไปไหนวะ
เดี๋ยวผมจะรีบไปโรงเรียนครับ
จะรีบไปโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ งั้นก็ไปกับวินพี่ดิน้อง พี่กำลังว่างเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรอย่างนั้นเหรอ ตั้งแต่ปีสองห้าห้าศูนย์ยันปีสองห้าหกแปดไม่มีเด็กคนไหนปฏิเสธวินของพี่ได้ ประสบ
ก็บอกว่าไม่ไปไงครับพี่เดี๋ยวผมเดินไปเองก็ได้ครับ
เฮ้ย แกยังปฏิเสธไม่เลิกอย่างนั้นเหรอ ไม่มีใคร งั้นเรามาดวลเบเบดกันหน่อยปะล่ะ
นี่ฉัน ต้องไปโรงเรียนสายอีกแล้วเหรอเนี่ย ได้ งั้นผม จะเป็นคู่มือให้พี่เอง
งั้นคนอย่างเองก็ต้องมาเจอกับ ลีออนคอของข้าหน่อยไปแล้วกัน
นั่นมัน ลีออนคอ สาย balance ในตำนาน มันเป็นสายที่อยู่จุดศูนย์กลางของทุกสาย
ศึกตัดสินการเดินทางระหว่างไลออนคอกับเทลไซใครจะเป็นผู้ชนะ ไปดูกันเลยครับ Ready Set three two one go shoot
มาดิ มาดิ
คนอย่างนายเลยจะชนะข้า จงรู้ซึ้งถึงพลังราชาแห่งสรรพสัตว์อย่างข้าซะไอ้หนู จงยอมสยบต่อวิถีราชาซะ
สาย balance อย่างนั้นเหรอ งั้นโดนโจมตีแบบนี้ไหมล่ะ จะยัง balance ไหมฮะ เฮ้ยไงล่ะ เสียเวลาไปมากพอแล้วถึงเวลาแล้วไปเลยเฮลไฟ พุ่งเข้าไปรวดเดียวเลยเฮลไฟหมุนติ้ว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 หมุนติ้วติ้วโป้งไงโป้งไงโป้ง
นี่ฉันแพ้ให้กับเด็กเมื่อวานซืนอย่างนั้นเหรอ แกมันฝีมือใช้ได้แกไปฝึกวิชามาจากไหน ใครไม่รู้แต่ฉันไม่รู้เหมือนกัน แกเก่งมาก
โทษทีนะครับนะ แต่ผมอะต้องรีบไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
เฮ้ยหยุดก่อน เอาเบเบเข้าไป ข้าไม่เล่นมันอีกต่อไปแล้วล่ะและเอามาใส่ข้าไปเลยข้าจะเลิกอาชีพนี้ข้าแพ้เด็กอย่างเอง
งั้นผมขอตัวแล้วนะครับ ไป
เชิญ
ไปลุง